สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ ก็วันนี้นะคะ นอนๆ อยู่เนาะ พอดีลูกชายนะคะ เขาไปเจอสิ่งนี้นะคะ ในตู้เย็นนะคะ แล้วเขาก็มาถามแม่ว่า ของปีไหนเนี่ยนะคะ มีใครรู้จักบ้างไหมคะตัวนี้ ทางเหนือเรียกว่าแมงมันนะคะ คือแพงมากๆ นะคะทุกคน กิโลนี่เป็นกิโลละ 2,000 เลยนะคะ ขีดละ 20 นะ กิโลละ ไม่ใช่ ขีดละ 200 ไหมคะ <laughs> พูดผิดใช่ไหม เนี่ยค่ะ กิโลละ 2,000 นะคะ ปีหนึ่งเขาจะออกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวแมงมันเนี่ยค่ะ แล้วพอดีพี่สาวนะคะเขาส่งมาให้ ปกตินี่จะเด็ดปีกออกนะคะ แต่ว่าหนูก็ชอบกินทั้งปีกนั่นแหละค่ะ เป็นแมงมันค่ะ ตัวแบบนี้นะคะ รู้จักกันไหมคะ พอดีเขาไปเจอนะคะ พี่สาวเขาคั่วแล้วนะคะ คั่วมาจากลำปางเนาะ เขาจะส่งมาให้ทุกปีนะคะ แล้วพอดีลูกชายไปเจอนะคะ ถุงนี้ประมาณเท่านี้นะคะ ก็เหลือเท่านี้นะคะ หนูชอบกิน เป็นออกจะกินทานแล้วมันจะมันๆ นิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ ชอบ เป็นคนชอบกินของอาหารป่านะคะ อาหารป่าๆ บ้านๆ อะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้สะลึมสะลืออยู่นะคะ ก็ยัง ถ้าดูดีๆ นะคะ อันนี้พอดีแบบเอาหมวกนี่มาใส่ มันเลยดูสดใสขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าปล่อยเป็นผมตัวเองนี่เสีย จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็พอดีจะมาให้ดูว่าเนี่ยค่ะ แมงมันนะคะ ทางเหนือเรียกว่าแมงมันนะคะ ชอบมากๆ นะคะ ชอบกิน มันเป็นแมลงที่อยู่ใต้ดินนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยนะคะ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย